วันนี้นะครับก็จะมาใส่สเตอร์นะครับสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าตัวนี้นะครับ ตัวเดิมของเขาให้มานะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมเขาให้มาสิบสี่ฟันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นของตัวที่เขาให้มากับมอเตอร์เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นสเตอร์หลังนะครับ เป็นแบบฟรีนะครับ เบือดมือไหมครับ แต่แกนข้างในนะครับ อันนี้นะครับ ผมทำเองนะครับ แกนตรงนี้นะฮะเผื่อเอาใส่กับ ร่องบาร์นะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นแบบฟรีนะครับ ปกติแล้วนะครับเขาจะทำเป็น ตรงนี้จะไม่มีแกนแบบข้างในนะครับ จะเป็น เป็นเกลียวนะครับ ขันใส่จักรยานนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็คือสเตอร์ของเขานั่นแหละครับสเตอร์นี้นะครับ นะตัวนี้ แต่อันนี้ผมทำมาใหม่นะครับ คือทำแป้นใหม่นะครับทำร่องใหม่นะครับ ใส่แต่อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ครับ ถ้าจะใส่กับตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมใส่แบบนี้นะครับ ทีนี้ร่องนี้นะครับ เป็นจะเป็นเพลาตรงนี้นะครับ เพลานี้ยี่สิบนะครับ ตรงร่องนี้จะล็อกกับเพลาพอดีนะครับ ยี่สิบมิลนะครับ เพื่อให้มันแบบไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ ให้มันนิ่งนะครับ แล้วก็จะมีร่องบ่ารับกับ ชุดสเตอร์ด้วยนะครับ เวลาเรายึดน็อตนะครับ มันจะได้ตรงนะครับ ไม่ต้องขยับหานะครับนะฮะ ก็ผมก็เจาะรูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อยึดน็อตเพิ่มอีกนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับวิธีใส่นะครับ ก็ร่องตรงนี้จะเป็น สิบเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ร่องเหลี่ยมนี่นะครับ สิบสองจุดสาม นะครับ ก็จะมาใส่เป๊ะพอดีนะครับ ก็มาดูนะ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ สวมเข้าไปเลยนะครับ เข้าร่องพอดีนะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เข้าร่องแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีแหวนของเขานะครับ แหวนการคายนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือ จะอยู่อีก ฝั่งหนึ่งของเป็นจักรยานนะครับ แต่อันนี้เป็นมอไซค์นะครับ มอไซค์ก็เลยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางจริงนะครับ ไม่ถูกนะครับ ก็คือ มันจะหมุนกลับหลังนะครับ มอเตอร์นะครับ ถ้าใส่แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถสลับสายได้นะครับ เดินกลับได้นะครับ ก็ขันเข้านะครับ ปกติแล้วนะครับ จะขันเข้ามาทางนี้นะครับ ขันเข้าเดินหน้าหลังนะครับ
မရှိဆိုတဲ့နေရာဖြစ်နေတာက မလည်းမသိ
นี่เลยนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับใส่โซ่นะครับ ก็มาดูนะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็จะมาดูนะครับ ตอนต่อสายนะครับ ว่าต่อสายยังไงนะครับดูกล่องนะครับ กล่องอยู่นี่นะครับ กล่องอยู่นี่นะครับ ก็คือนะครับ เวลาต่อสายนะครับ มอเตอร์หมุนกลับทางนะครับ นะครับ ให้ต่อแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ น้ำเงินเข้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็เฉพาะหายสายฮอเซนเซอร์นะครับ น้ำเงินเข้าน้ำเงินนะครับ เขียวเข้าเหลืองนะครับ เหลืองเข้าเขียวนะครับ สลับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมา ชุดของมอเตอร์นะครับ เป็นของสายมอเตอร์นะครับ ก็คือนะครับ เนี่ยน้ำเงินเข้าเหลืองนะครับ เหลืองเข้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็เขียวก็อยู่ที่เขียวเหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับ ก็แค่นี้นะครับมอเตอร์ก็จะกลับทางทันทีนะครับ สำหรับมอเตอร์กลับทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟออกนะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะครับ แดงดำนะครับดำลบนะครับ แดงบวกนะครับ แล้วก็จะมี สายสีส้มๆนะครับ ก็จะเป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ต่อเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมาดูสายนี้นะครับ สายส้มนะครับ ส้มกับดำนะครับ จะเป็นสายตัดเบรกนะครับ เวลาต่อกับสวิตช์เบรกนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ ก็ระบบมันจะตัดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ สายสีขาวกับสายดำนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นสายล็อกความเร็วนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ ไม่ให้เร็วมากนะครับ ก็คือเร็วคงที่นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีสาย สายสีเทาๆกับดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ สายดำดำแดงนะครับ เขียว ก็จะเป็นสายคันเร่งนะครับ จะมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไมล์นะครับ ก็คือวัดความเร็วไมล์นะครับ เข้ากับ จอนะครับ มีแค่นี้นะครับ กล่องเป็นร้อยวัตต์นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ เข้ากับ แบตเตอรี่นะครับ มาดูนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมรีวิวก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะเป็นสิบแอมป์นะครับ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ กล่องตัวนี้นะครับ มารองรับได้ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ นะฮะ ไฟต่ำก็อยู่ที่ สี่สิบสองโวลต์นะครับ นะครับ ถ้าใส่ สามสิบหก ก็ไม่ทำงานนะครับ หรือว่า หกสิบโวลต์ก็ไม่ทำงานนะครับ กล่องนี้จะ safety นะครับ มาดูกันนะครับว่าผมต่อแล้วนะครับ ว่าจะบิดคันเร่งนะครับ ให้ดูนะครับ นะครับ ผมจะต่อแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ คือแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ ก็คือสายประแจก็ต่อตรงแล้วนะครับ คือแค่เปิดสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็บิดคันเร่งนะครับนี่ฮะ ล้อก็จะหมุนนะครับ นะ อันนี้เป็นแบต สี่สิบโวลต์ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ สิบแอมป์นะครับ หลัง สองตัวนะครับก็ การออกตัวได้นะครับ